สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านแก้วเจริญยนต์แทรกเตอร์นะครับ วันนี้ผมนั่งดูสนานเลยนะครับ รถคันนี้เป็น สามหกศูนย์แปด ดี ที นะครับ นั่งดูนานๆนี่ไม่ใช่แล้วนะครับ ดูว่ามันแท้หรือเปล่านะครับ มันสภาพเดิมจริงหรือเปล่านะครับ คันนี้นะครับเป็นรถบ้านสีเดิมๆทุกจุดเลย เครื่องเกียร์คลัตช์ทุกจุดเลยนะครับ ไม่เคยตัดท่อนไม่เคยแกะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีหน้าสีหลังนะครับ สภาพสวยๆเลย รถเพิ่งถึงเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ ที่ตรงหน้าของคุณลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกท่านก็คือ อันนี้เป็นสีเดิมๆเลยนะครับ เป็นสีเดิมๆของเขาเลย คุณลุงเจ้าของรถนะครับ ออกป้ายแดงมานะครับ รักษาดีมากๆเลย นี่ผมให้ดู เดิมแท้ๆนะครับ ดูนะครับ พวกน็อตไม่เคยขันไม่เคยแกะเลย เป็นสีส้มเดิมโรงงาน ดูพวกสาย พวกมาร์กต่างๆนะครับ คืนนี้ให้ดูสภาพโดยประมาณนะครับ รถไม่เคยทำสีนะครับ ย้ำไม่เคยทำสี เป็นสีเดิมๆของเขาเลย ยางก็ติดรถมาเป็นโอโตนิแท้ทุกเส้นนะครับ เต็มเต็มดอก คันนี้ถ้าลูกค้าได้ยินชั่วโมงการทำงานจะตกใจนะครับ นี่ดูสี คุณลุงดูแลดูแลมาค่อนข้างดีนะครับ ให้ดูสภาพโดยประมาณแล้วกัน เรียกน้ำย่อยนะครับ นี่คือสีเดิมๆเลย เห็นชั่วโมงแล้วจะตกกระจาย นี่นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ไมล์แท้ๆรถบ้านแท้ๆ ไม่เชื่อมาดูตัวจริงได้นะครับ มาชมได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะหาผมว่าผมคุยเนาะ นี่ดูให้ดูสภาพโดยรอบแล้วกัน เพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่นะครับ สภาพสวยพร้อมใช้เลย สภาพแบบนี้หนึ่งในร้อยเท่านั้นนะครับ ที่จะมี นี่ดูนะครับ โอ้ไม่เคยตัดท่อนนะครับ คุณลุงเจ้าของดูแลค่อนข้างดีนะครับ ที่ร้านของเรามีแต่รถสวยๆนะครับ มีรถให้เลือกหลายสภาพเลย ไม่ว่าจะเป็นเดิมๆแบบนี้ อันนี้สวยแจ่มจริงๆนะครับ นางฟ้าเลยนะครับ หรือจะมีแบบตามสภาพ เก็บสภาพก็มีให้นะครับ มีหลายแบบให้เลือกเลยนะครับ เดี๋ยวใครอยากดูรีวิวโดยละเอียดตอนเช้าผมมาถ่ายให้ชมนะครับ สามารถทักแชทแชทนะครับ inbox สอบถามได้เลยนะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก หก แปด ห้า หนึ่ง แปด นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก หก แปด ห้า หนึ่ง แปด นะครับ ผมบอกเลยนะครับ รถสวยๆแบบนี้เหมือนคันก่อน อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ ใครอยากชมคันไหนเพิ่มเติม สามารถชี้แจงมาได้เลยนะครับ ช่วงนี้ก็มีรถโดยประมาณแล้วกัน อ่า ข้างหน้าผมก็เพิ่งเข้ามานะครับ เอ็น เอ็ม ยู ห้าห้า สามแสนกว่าบาทเท่านั้นเอง ลองเข้ามาชมได้นะครับ ช่วงนี้ยังไม่มีโปรนะครับ เพราะว่ารถเหลือค่อนข้างน้อยเลยนะครับ แต่ว่าราคาเบาๆทุกคันนะครับ ลองเข้ามาชมมาทดลองขับได้เลยครับร้านเปิดทุกวันเลยนะครับที่อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับ ลองเข้ามาชมมาเลือกมาทดลองขับได้เลยนะครับช่วงนี้ฝนตกก็ขับรถระมัดระวังแป๊บหนึ่งอ่ะนิดนึงนะครับต้องขออภัย อ่าลองเข้ามาชมได้นะครับคันนี้สวยจริงๆนะครับฝากด้วยนะครับ สามสิบหก ดี ที รถสภาพหนึ่งในร้อยเลยนะครับ